เนี่ย
รถไฟมีกี่ขา
อ่ารถไฟอ่ารถไฟไม่มีขา
มี
มันจะมีได้ไง
สองขา
ไม่มีหรอก
ขาไปแล้วก็ขากลับ รถไฟมีกี่ขา
สองขา
ขาเดียว
ขาเดียวไง
เขาไปแล้วขากลับตกราง
ขับอะไรตรงนั้นมันอ่ะ
รถไฟมีกี่ขา
ขาเดียวกับสองขา
ไม่มีขา
ทำไม
ก็จอดอยู่กับที่
ว้าวมึงจะมาถามซอกแซกงี้เนี่ย
พระใช้อะไรตีระฆัง
อ๋อพระใช้ค้อนตีระฆัง
พระใช้เณร
พระอะไรนั่นน่ะ
อ่ะแล้ววัดอะไรไม่มีพระอยู่
วัดล้าง
วัดสายตาประกอบแว่น
จะตอบอยู่แล้วกลัวจะเป็นมุกเก่า
พระอะไรไม่ห่มจีวร
อ่าพระผมโยก็พระที่สึกแล้ว
พระอาทิตย์ พระอะไรไม่ห่มจีวร
พระอาทิตย์
พระจันทร์ พระอะไรไม่ห่มจีวร
พระจันทร์
พระประแดง พระอะไรไม่ห่มจีวร
พระประแดง
พระโขนง พระอะไรไม่ห่มจีวร
อ่า